ป่วยโควิดไม่หนักรัฐบาลแนะพบหมอออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันแทน รัฐบาลแนะป่วยโควิดไม่หนักให้รับบริการผ่านแอปพลิเคชันหาหมอออนไลน์ ไม่จำเป็นต้องได้รับยาต้านไวรัสผู้ป่วยที่ไม่มีปัจจัยเสี่ยงแต่มีปอดอักเสบเล็กน้อยถึงปานกลาง ยังไม่ต้องให้ ออกซิเจน วันที่ 22 พฤษภาคม 2568 นายอนุกูล พฤกษานุศักดิ์ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่ารัฐบาล โดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช กระทรวงสาธารณสุขแนะนำประชาชนที่ต้องการติดต่อรับการดูแล จากผู้ให้บริการเทเลเมดิซิน หรือบริการทางการแพทย์ทางไกลในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 สามารถหาหมอออนไลน์ผ่าน 3 แอปพลิเคชันสุขภาพ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายดังนี้ 1 แอปพลิเคชัน Saluber MD Saluber MD ดำเนินการโดยสุขสบายคลินิกเวชกรรม 2 แอปพลิเคชันคลินิก คลินิกนิกดำเนินการโดยคลินิกเฮลท์คลินิกเวชกรรม 3 แอปพลิเคชันหมอดีหมอดี ดำเนินการโดยชีวีบริรักษ์คลินิกเวชกรรมร่วมกับ สปสช ทั้งนี้กรมการแพทย์ได้มีการปรับปรุงแนวทางการดูแลผู้ป่วยให้สอดคล้องกับองค์ความรู้ใหม่ๆ และมีการประกาศแนวทางเวชปฏิบัติการวินิจฉัย การดูแลรักษา และการป้องกันการติดเชื้อในโรงพยาบาลกรณีโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 ซึ่งกำหนดไว้ว่ากรณีผู้ป่วยที่ไม่มีอาการหรือสบายดี ให้รักษาแบบผู้ป่วยนอก และไม่ให้ยาต้านไวรัส เนื่องจากส่วนมากหายได้เอง ส่วนกรณีผู้ป่วยที่อาการไม่รุนแรง ไม่มีปอดอักเสบ ไม่มีปัจจัยเสี่ยงต่อการเป็นโรครุนแรงโรคร่วมสำคัญ ให้ดูแลรักษาแบบผู้ป่วยนอก และดูแลตามอาการตามดุลยพินิจของแพทย์ และกรณีผู้ป่วยที่อาการไม่รุนแรงแต่มีปัจจัยเสี่ยงต่อการเป็นโรครุนแรง หรือมีโรคร่วมสำคัญ หรือผู้ป่วยที่ไม่มีปัจจัยเสี่ยงแต่มีปอดอักเสบเล็กน้อยถึงปานกลาง ยังไม่ต้องให้ ออกซิเจน รัฐบาลขอให้ประชาชนมั่นใจว่าแนวทางการรักษาผู้ป่วยโควิด -19 ดังข้างต้นมีเป้าหมาย เพื่อให้การใช้ยาเป็นไปอย่างเหมาะสมปลอดภัย และเกิดประสิทธิภาพสูงสุดต่อประชาชน ในกรณีผู้ป่วยไม่แสดงอาการ หรือมีอาการไม่รุนแรง จะไม่มีการจ่ายยาต้านไวรัส เพราะส่วนมากสามารถหายได้เอง ซึ่งแม้ไม่ได้รับยาต้านไวรัสทุกขั้นตอนยังคงอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดผ่านระบบบริการแพทย์ทางไกล เทเลเมดิซิน สำหรับผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงหากแพทย์ประเมินแล้วว่าการรักษาผ่านระบบเทเลเมดิซินไม่เพียงพอจะมีการแนะนำให้เข้ารับบริการ ที่โรงพยาบาลหรือเข้ารับการรักษาแบบผู้ป่วยในโดยในกรณีดังกล่าว จะได้รับการจ่ายยาต้านไวรัสทางการแพทย์อยู่แล้ว นายอนุกูล กล่าว